พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลรายการต่างๆนะครับ วันนี้ก็เป็นฟุตบอลโลกในโซนต่างๆนะครับ ทั้งยุโรป เอเชีย แล้วก็ อเมริกาใต้นะครับ สิงโตคำรามนะครับอังกฤษนะครับบุกไปถล่มฮังการีเจ้าบ้านนะครับ4-0นะครับ จากราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ ตามด้วยกัปตัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ เดคานไลท์นะครับของเวสต์แฮมมาบวกอีกประตูหนึ่งนะครับ เก็บเป็น 12 คะแนนนะครับ สิงโตคำรามอังกฤษมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะ ขึ้นเกมอย่างรวดเร็วนะครับ ของไลท์ที่ตัดบอลจากแดนกลางนะครับก่อนไหลไปให้กรีลิชนะครับ ต่อไปให้เมาส์ ไปสุดเส้นหลังนะครับ แล้วก็ คอร์สเข้ามานะครับ ให้ราฮิมสเตอร์ลิง แปหน้ากรอบ เขตโทษ6หลานะครับ ไม่พลาดนะครับ ขึ้นนำ 1-0 นะครับ อังกฤษมาได้ประตูเพิ่มจากแฮร์รี่เคนนะครับ เมื่อฟิลิปนะครับตัดบอลจากแดนกลาง สนามนะครับ ก่อนที่เมาส์จะกระดกไปให้สเตอร์ลิง ปาดมาทางเสาแรกนะครับ ให้เคนพุ่งโหม่งนะครับ ผ่านนายประตูการุชชี่นะครับ และอังกฤษมานำห่าง3-0นะครับ จากจังหวะที่ อังกฤษได้คอร์เนอร์นะครับ ชอโยนบอลมาตรงจุดโทษนะครับ ให้แม็กควายนะครับ ขึ้นมาโหม่งเต็มๆนะครับ แต่นายประตูกูลันชี่นะครับ ปัดแต่ว่า บอลมันแรงนะครับ ไม่สามารถปัดลงมาได้นะครับ ทำให้อังกฤษนำ3-0นะครับ อังกฤษมันหนีห่างเป็น4-0นะครับ จากการยิงไกลของ คีแลนไลท์นะครับ วิ่งเข้าไป แปจากนอกกรอบนะครับลอดตัวของนายประตู ฮังการีเข้าไปนะครับ จบเกมนะครับ อังกฤษชนะฮังการี4-0นะครับ เก็บได้ 12 คะแนนนะครับ โอกาสเข้ารอบสดใสนะครับ ส่วนฮังการีพ่ายเป็นนัดแรกนะครับ ก็ยังมีลุ้นต่อไปนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ อิตาลีนะครับ ลงสนาม นัดแรกในฐานะแชมป์ยุโรปนะครับ หลังจากคว้าแชมป์มานะครับ แต่ว่าฟอร์ม เปิดบ้านเสมอบัลแกเรีย1-1นะครับ ทั้งที่ ทำประตูนำไปก่อนนะครับ ในนาทีที่ 16 นะครับ เคียซ่านะครับ เคียซ่ายิงให้อิตาลีนำแล้วก็ บัลแกเรียมาตีเสมอได้นะครับ ครึ่งแรกเสมอกันไป1-1นะครับ หลังจากโดนตีเสมอนะครับ อิตาลีพยายามทวงประตูคืนนะครับ แต่จนแล้วจนรอดนะครับ ก็ไม่สามารถเจาะแนวรับของบัลแกเรียได้นะครับทำให้จบเกมนะครับ อิตาลี ทำได้แค่เสมอ บัลแกเรียนะครับ1-1นะครับ แต่อิตาลียังนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับบิ๊กแมตช์นะครับ สวีเดนนะครับเฉือนเอาชนะ สเปนนะครับ2-1นะครับ เป็นสเปนนะครับที่ขึ้นนำก่อนนะครับ จากลูกยิงของคาร์ลอสโซแลนะครับกองหลัง คนนี้เพิ่งติดทีมนะครับ เพิ่งติดทีมชาติได้ลงเป็นตัวจริงนัดแรกด้วยนะครับ หลังจากที่สเปนขึ้นนำ 1-0 นะครับเอาบอลมาตั้งนะครับ แล้วเขี่ยบอลได้แป๊บเดียวนะครับ เจ้าบ้านก็สาดบอลมาหน้าเขตโทษนะครับ โซแล ที่ยิงประตูขึ้นนำนะครับคืนหลังให้เพื่อนพลาดนะครับเด้งมาเข้าทางอีชานนะครับ กดด้วยขวานะครับ เสียบบอลเสียบมุมเข้าไปนะครับทำให้เสมอกัน1-1นะครับ ครึ่งหลังนะครับ สวีเดนมาพลิก แซงเป็น2-1นะครับ จากจังหวะเตะมุมฝั่งขวานะครับ บอลมาถึง คูลูเซฟสกี้นะครับ ฝั่งซ้ายแตะมาให้ คาสันนะครับใน กรอบนะครับ จับหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดด้วย ซ้ายนะครับ บอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปนะครับ จบเกมนะครับ สวีเดนเปิดบ้านเอาชนะสเปน2-1นะครับ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับ โดยนัดต่อไปนะครับ จะไปอุ่นเครื่องกับอูซเบกิสถานนะครับ ส่วน สเปนนะครับ จะไปเล่นในบ้านเจอกับจอร์เจียนะครับ สรุปผลคู่อื่นนะครับ สาธารณรัฐเช็กนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเบลารุส1-0นะครับ ไอซ์แลนด์นะครับ แพ้โรมาเนีย0-2แล้วก็ลิทัวเนียแพ้ไอร์แลนด์เหนือ1-4นะครับ จอร์เจียนะครับ แพ้โคโซโว0-1อันดอร่าชนะซานมาริโน2-0นะครับ โปแลนด์ชนะอัลเบเนีย4-1นะครับ ลิกเทนสไตน์นะครับ แพ้เยอรมัน0-2นะครับ มาซิโดเนียเหนือนะครับ เสมอโครเอเชีย0-0แล้วก็เอสโตเนียนะครับ แพ้เบลเยียมนะครับ2-5นะครับ ลูกากูยิง2ประตูนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โซนเอเชียนะครับ ออสเตรเลียนะครับ เอาชนะจีน3-0นะครับ ซาอุดิอาระเบียนะครับ เอาชนะเวียดนาม3-1 UAE นะครับ เสมอเลบานอน0-0นะครับ คู่พลิกล็อกนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ แพ้โอมาน0-1นะครับ คู่นี้พลิกล็อกมากนะครับ เกาหลีใต้เสมออิรัก0-0แล้วก็อิหร่านชนะซีเรีย1-0ครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ โซนแอฟริกานะครับ แอลจีเรียนะครับ ถล่ม จิบูดีนะครับ8-0นะครับ อียิปต์ชนะอังโกลา1-0นะครับ โมร็อกโกนะครับ ชนะซูดาน2-0แล้วก็ นามิเบียนะครับ เสมอคองโกนะครับ1-1นะครับ DR คองโกนะครับ เสมอแทนซาเนีย1-1เคนยาเสมออูกันดา0-0นะครับ แล้วก็มาดากัสการ์แพ้เบนิน0-1ไนเจอร์นะครับ แพ้บูกินาฟาโซนะครับ0-2นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เจ้าของช่องจะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ